วันนี้เสนอเมนูแกงปลาดุกใส่หัวปลีนะครับ น้ำมันนะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ผมใส่เพื่อไม่ให้มันเครื่องติดกระทะนะครับ นิดเดียวตะไคร้ใบมะกรูด พริกแห้งหอมแดงนะครับ เครื่องเราหอมแล้วใส่น้ำล้างครกลงไปเลยนะครับ น้ำเดือดสุดๆแล้วใส่ปลาลงไปเลยนะครับปลาดุกปลาดุก เมื่อน้ำเดือดแล้วช้อนฟองออกเลยนะครับ มันจะได้บ่คาว ช้อนออกเลยช้อนออกเลย น้ำเดือดแล้วปลาดุกเรา สุกไม่มากนะใส่หัวปลีลงไปเลยเดี๋ยวเนื้อปลามันจะเปื่อยก่อน ใส่ปลาร้าลงไปเลยนะครับ1 ขวด ปรุงรสชาติด้วยพระเยซูนะครับ ปลาครับน้ำปลาใส่เลย ผักชีลาวต้นหอมแล้วก็ ใบแมงลักนะครับ ใส่เลย ครับเสร็จเรียบร้อย